ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
และอย่าลืมแชร์นะครับ
เฮ้ยคนละแชร์บอกว่า
คุณผู้ชมครับ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมา บริษัท TPN Global จำกัด ผู้ถือลิขสิทธิ์การจัดการประกวด Miss Universe Thailand เวทีประกวดสาวงามระดับจักรวาลของไทย ได้มีงานแถลงข่าวไปเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้ สองผู้บริหารหน้าตาดีทั้งคู่
เออพี่พีเคฮะ
ครับ
ยังไงพี่ก็ได้เป็นพิธีกรแน่ๆค่ะงานนี้ค่ะพี่
เอาเหรอ พี่นาพี่
ถ้าพี่เสียงจะใหญ่ขนาดนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่นาพี่ปุ้ยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยังยังไม่ได้เซ็นสัญญา
เซ็นสัญญายังฮะ
มีสัญญาใจแค่นั้นนะ
มีสัญญาใจแต่ว่าโอ้โหเปิดมาขนาดนี้แล้วพี่ปุ้ยว่าไงฮะ
ต้องยอม
ต้องยอม
ต้องยอมนะคะ
เข้าสู่คำถามที่หนึ่ง
โอ้โห
ปีนี้การจัดงาน Miss Universe Thailand มีแนวคิดอย่างไร
มีแนวคิดอย่างไร เอ้ยพี่นะจริง
ค่ะ
ๆ เราก็ไม่ต้องปวดหัวแล้วนะเมื่อกี้ฉันนั่งดูอยู่ฉันก็คิดว่าฉันชอบคนมงแล้วได้คนมงแล้ว
จริงหรือเปล่า
เออให้เนี่ยให้เป็กกี้ไปมงเลย
ให้ให้เป็กกี้มงเหรอฮะถ้าพี่ปุ้ยให้เป็กก็ครบสิบแปดพอดีเลยค่ะ
เออ
เอาพี่เล่าให้ฟังหน่อยปีนี้เป็นไงครับ
อ่ะปีนี้นะคะเราก็นั่งคุยกันกับทีมงานเยอะมาก เราก็อยากได้คอนเซปต์ของ Real You Real Universe
อืม
ค่ะ
เพราะว่ามันประเทศไทยเนี่ยทำผลงานดีๆ มามากมายหลายปีติดต่อเนื่องกันนะคะเราก็ว่ามันก็ใกล้ๆเข้าไปทุกทีละพี่ปุ๊กภัสราเนี่ยรับตำแหน่งได้ Miss Universe ไป ห้าสิบห้า ปีมาแล้วนะคะต่อมาก็เป็นพี่ปุ๋ยพรทิพย์นับมาก็ สามสิบสองเนาะ
อืม
สามสิบสองปี
มันมันมันควรแล้วล่ะ เพราะว่าสาวไทยเราก็แกร่งและเก่งขึ้นทุกวัน แล้วก็เลยคิดว่ามาหาคอนเซปต์ Real You Real Universe หาบริบทที่มันตรงกับสิ่งที่จักรวาลต้องการจริงๆเราก็คงจะได้แล้วล่ะ
อืม นี่พี่เปิดรับสมัครแล้วใช่ไหม
เปิด
ไป
ตั้งแต่
แล้ว
แล้วครับ
วันที่สี่ใช่ไหม
สี่ สิงห
สี่
ที่ผมเห็น
า
สิงหา
ผมเห็นพี่ลงบอกว่ามีอะไรนะ
ฮะ
มีแม่หนูที่กล้ามาสมัครคนแรกด้วย
เออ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 ก็คือคือมันน่ารักดีอะพี่ปุ้ยมองว่า เอ้ยเออพอพอเราประกาศในงานเสร็จใช่ไหมคุณพีเค บ่ายนั้นปั้งมาเลยคนแรก
ค่ะ
เหรอ
เออปกติมันจะต้องไม่มาหรอกวันแรกอ่ะเขาก็ต้องตรวจนู่นนี่นั่นเพื่อความเรียบร้อยเออพี่ปุ้ยก็มองว่า
ใช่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 
เออ แล้วส่งมาครบ
เธอมีความเธอมีความกล้า
ครบถ้วนเนี่ยแบบมีความกระหายมาก
แล้วอย่างนี้พี่รับสมัครตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่พี่
ค่ะ
วันที่ สี่ สิงหาถึง สิบแปดค่ะวันนี้ก็กระตุ้นน้องๆนะคะ
อืม
หลายคนบอกว่าให้รีบส่งใบสมัครเข้ามา ไม่ต้อง
ค่ะ
ไม่ต้องกัก
ไม่ต้องรีรอ
ไม่ต้องรอวันสุดท้ายไม่
ไม่ต้องรอ
เออไม่ต้อง
ต้องรอเห็นบอกว่ากรรมการคัดสรรปีนี้พิเศษมากจริงๆหนึ่งในนั้นเนี่ยมีคุณแม่คุณพี่พีเคด้วย
ค่ะ อ้าวไม่ได้จริงๆอ่ะพี่ปุ้ยเล็งคุณแม่ไว้มาหลายปี
ทำไมต้องเป็นคุณแม่พี่พีเคคะพี่ปุ้ย
ก็ปีนี้คุณแม่ให้พีเคมาทำให้ฟรีไงก็เลย <laughs> ป่าพูดเล่นนั่งนั่งนั่ง
ไปก่อนนะครับพี่ฮะไปก่อนนะ
<laughs> ให้อยู่ก่อน
นั่งนั่งนั่ง
แต่พี่ปุ้ยค่ะพี่ปุ้ยเลือกถูกเพราะว่าคุณแม่พี่พีเคเนี่ยมีสายตาที่แหลมคมดุจเหยี่ยวฮะสมัยก่อนเนี่ยพี่พีเคนะพาสาวงามไปให้คุณแม่เลือกเนี่ยวันละสามสี่คนเลยนะคะพี่ปุ้ย
ไม่ค่ะ ใช่ใช่ โอ้ขนาดนั้นแล้วโดนปัดตุ๊บ
โอ้
ใช่ค่ะ
หมดเลยอ่ะ
อันนั้นคือแปดก่อนแปดปีนะ
อ๋อ
อ่ะอ่ะเขายืนยัน
ก่อน
ก่อนนะ
ว่าก่อนก็
ขอย้ำก่อนแปดเดี๋ยวซวยกลับบ้านก่อนแปดปีนะจ๊ะ
เออ
ก่อนแปดปีค่ะ
เขาคัดเลือกมาสายตาแหลมคม
นี่ไง บอกว่าคุณแม่มีสายตาแหลมคนจน
จริงจริงจริง
ค่ะ
ทำให้ลูกเนี่ยมีวันนี้
ค่ะ
คุณแม่เนี่ยเป็นแฟนนางงามมาตั้งแต่โอ้โหสมัยไหนต่อสมัยไหนแล้วแล้วคุณแม่เป็นคนสวยมาก
ค่ะ
นั่นน่ะเนี่ย
นะคะ แล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่เฉียบคมพี่ปุ้ยคุยกับท่านเนี่ยพี่ปุ้ยรู้เลยว่านี่แหละ
ค่ะ
ไล่เรียงมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็จะเป็นหนึ่งในกรรมการที่มาช่วยกันส่อง เพราะปีนี้น้องๆมากันเยอะแล้วมากันแบบจัดเต็ม
สนุกแน่ แล้วงี้เขาจะเจออะไรบ้างพี่ ความท้าทายที่จะเกิดขึ้น
สาวๆที่มาใช่ไหมคะ
อืม
ความท้าทายในปีนี้เพราะว่า คนที่เขาบอกเขาพร้อมมากหลายๆคนเนี่ยจะมา
อืม
และเราก็เชิญชวนคนที่น้องๆหน้าใหม่ด้วย
ใช่ครับ
เออ
คือมีคนที่มาจากเวทีเก่าๆบ้าง แล้วก็น้องๆหน้าใหม่
ค่ะ
อืม
ที่กำลังจะ
ค่ะ
เข้ามาประกวดนะครับ
อืม
ก็เยอะพอสมควรที่ที่บอกกันไว้นะครับ แต่ยังไม่ทราบว่ายังไง เพราะยังไม่ได้ส่งใบสมัครมาอย่างเป็น
ค่ะพี่ปุ้ย
ค่ะ
ทางการ
ไปแอบส่องบ้างละ ก็เห็นว่าโอ้มากันน่าสนุกค่ะ
ปีนี้ปวดหัว
ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้กำลังใจน้องๆ หน้าใหม่ๆ ที่เขาบอกว่าเขาพร้อม ถ้าคุณพร้อมคุณไม่ต้องลังเลรีรอเลยนะคะ
อืม
ส่วนพวกรุ่นพี่ที่ก็มีประสบการณ์แล้วเนี่ยอันนั้นไม่ต้องไปห่วงหรอกเขาเขาเก๋าเขาเขาเขาเป็นน่ะ
ค่ะ
เก่งอยู่แล้วใช่ไหม
ใช
พี่ปุ้ย่ค่ะหลายหมื่นคนเราจะเอาทั้งหมดกี่คน
จริงๆแล้วเนี่ยเราจะคัดรอบแรกเลยร้อยคน
ร้อยคน
อืม
ร้อยคนนี้จะได้ถ่ายภาพ portrait โดย celebrity photographer ของเรานะคะ
อืม
แล้วขึ้นโชว์เป็น beauty exhibition ที่หอศิลปะร่วมสมัยราชดำเนินเลย
Exhibition
ดีอ่ะ
แล้วก็มาคัดเหลือ
อืม
สามสิบ
ค่ะ
อ่ะ แล้วพอ สามสิบปุ๊บเป็น prelim
ยี่สิบ
ยี่สิบแล้ว
แล้วก็สิบห้า
สิบ
สามเบอร์หนึ่งค่ะ
แล้วก็สุดท้ายอันดับที่หนึ่งก็คือ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบแต่จะบอกปีนี้เราเน้นมากเรื่องแสงสีเสียงของเวที
ใช่ ถูกค่ะ
เพราะว่า Index Creative Village จำกัดมหาชนน่ะ พี่หมอเป็นคนดูแลตรงนี้
ใช
และ
่
ค่ะ
และนี่คือบริษัท Event Organizer นะ Top ห้า ของโลก
ค่ะ
ของโลกนะ
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ของไทยนะ
ครับ
ของ
ของ
ของโลก
โลก
โลก
ด้วยเพราะฉะนั้นคุณจะเห็น
ของโลกค่ะ
Virtual Reality คุณจะเห็น เอ ไอ Augmented Reality แล้วก็ V-Room มาใช้ทั้งหมดน่ะเอามาใช้บนเวที
ใช่ ใช่
Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ
ถูกต้องเพราะมันก็เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้ที่ว่า
อืม
เราก็ต้องมี social distancing เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปแออัดยัดเยียดกันมากก็คงไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
True ก็เอา ห้าจี มาใช่ไหมพี่มาทำอะไรนะ
ใช่ ก็มาทำนี่แหละระบบการถ่ายทอดอะไรต่างๆ ให้มันคมชัด แล้วก็สามารถส่งผ่านให้แฟนๆ
อืม
ได้ดูกันโดยทั่วถึงค่ะ
โอ้เยี่ยมไป
อืม
ทั้ง
เลย
เอา
ข้างหน้าเวทีและหลังเวที
ใช่
ได้เห็นทั้งคู่เลยใช่ไหมในเวลาเดียวกันด้วย
ใช่ปีนี้มันปีนี้มันเพราะว่าอยากให้แฟนๆ ได้เกาะติดเป็นวงในจริงๆ
อ่ะแล้วถ้าเกิดคนที่ไม่ได้สมัครล่ะเขาจะสามารถติดตามจะดูได้ยังไงพี่
โอ้ยสมัครง่ายก็สมัครไปที่ True ไอ ดี แล้วก็
อืม
ที่ไม่ได้สมัครก็ยังมีนะคะ พี พี ที วี ก็ถ่ายทอดให้ดู แล้วก็
อืม
มีเอ่อของเพจของกองด้วย
ค่ะ
ที่ที่เขาจะคอยนำเสนอให้คุณผู้ชม ติดตามได้หมดค่ะทาง Facebook Instagram แล้วก็เว็บไซต์ของกอง
อืม ถ้าจำ
ค่ะ
นี่
ไม่ผิดไอ้ True Money Wallet คุณสามารถร่วมโหวตผ่านแอปได้ด้วยใช่ไหมเอ้อโอ้ย
ได ค่ะ
ใช่ครับ
มีอะไรสนุกทำจะบอกว่าถ้าคุณเรื่องชอบเรื่องความสวยความงามชอบเรื่องของการประกวดเรื่องของนางงามอ่ะพลาดไม่ได้กับ
ค่ะ ค่ะ
Miss Universe
ถูก
แฟนนางงาม
Thailand สองพัน
ต้อง
เหมือนกัน
ยี่สิบ พี่นะ อยากจะบอกอะไรกับคนที่กำลังลังเลไหมที่กำลังจะสมัครตอนนี้
ครับ ครับก็อย่างที่คุณปุ้ยได้บอกไปนะครับ ก็อย่าลังเลเลยนะครับ รีบตัดสินใจแล้วก็ส่งใบสมัครเข้ามานะครับ เพราะ อนาคตข้างหน้าคือคือคุณอาจจะเป็นที่หนึ่งของ Miss Universe Thailand สองพัน่ยี่สิบ
ใช
ได้นะครับ
อืมพี่ปุ้ยฝากนิดนึง
ก็ใครก็ได้นะคะที่มีความพร้อมและคุณคิดว่าคุณมีความกระหายมงที่สามที่จะนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยก็สมัครเข้ามาค่ะจะหน้าเก่าหน้าใหม่หน้ากลางเก่ากลางใหม่เนี่ยอย่าได้ย่อท้ออย่าได้ไปกลัว
อืม
แต่มัน
มัน
ดีมาก
ค่ะ
ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขนิดนึงเนาะอายุ
ค่ะ
สิบแปด ปีบริบูรณ์
ใช่แล
อืม
ถึงยี่สิบเจ็ด
้ว
ปีบริบูรณ์
ถูกต้อง
สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดนะ
อุ้ยว่าจะไปซะหน่อยฮะเกิน
มี
อ๋อ
มาเยอะมาก
มีธีมมีธีมนางในวรรณคดีด้วยนะแล้วมีชุดใครที่ชนะชุดประจำชาตินี่ได้เท่าไหร่พี่ห้าหมื่นใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ห้าหมื่นบาทค่ะ
ห้าหมื่นแล้วแล้วชุดนี้ได้เป็นแสนใช่ไหมจำไม่ผิดนะ
ชุดราตรีนี่เราให้หนึ่งแสนบาทนะคะ
ราตรี
นี่ไงบอกแล้วว่ามันมีอะไรทำตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สิบตุลาคมนั่นคือวันแข่งวันสุดท้าย
ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้อง
ซึ่งพิธีกรคือคนนี้นั่นเอง
ค่ะ นี
พี่นาพี่ปุ้ยขอบคุณมากนะครับ
่ ขอบคุณค่
ครับสวัสดี
ขอบ
ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้สนุกมากเลยขอบคุณที่เริ่มต้นสัปดาห์นี้กับเราที่คุยแซ่บโชว์พรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้มี
คุยแซ่บโชว์คุยแซ่บโชว์คุยแซ่บโชว์
ดูคุยแซบโชว์จบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ